นี้ปลาไม่ขึ้นนะครับวันนี้ อาจ ไม่มีคลิปช็อตเด็ดๆให้ดูนะครับ ไปดูน้ายอดกับ น้าเต้ยครับมือใหม่ครับเขายิงกัน ดูครับน้ายอดลั่นแล้วครับ ครับโอ้โหดูมาเริ่มครับ ดูครับโอ้โหครับดูครับดูครับผลงานน้ายอดครับ ครับเราจะซุ่มตรงนี้นะครับเราจะดูน้ายอดยิงกัน ดูนะครับเป็นไงครับ กีมาไม่ทันครับ
ไว้ที่ตัวนึงเห็นอยู่มองหัน ไอ้พวกยิ่งหันมาเจอทางนี้พอดี
ทางในเงียบเก็บ เห็นเห็นเห็นอยู่นี่แล้วว่าสิออกมา
อืมมีตัวนึงร้อยไปทางหลังกลับไป เนี่ยตัวนี้มาทางนี้
ครับไปแล้วครับจุ๊บ
โคตรถือบอกว่า โอ้โห เยอะเย้ยกูอีกแม่มเลย แม่มเลย
เดี๋ยวให้น้ายอดถ้าปลามาทางนี้เดี๋ยวผมรอซ้ำนะครับ
อยู่เลือกไหลยิ่งบ่ถือว่า ทางกันเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วครับจุ๊บ
โอ้ย
ไม่น่าจะโดนครับเป็นลูกดอกแคลบออกไป หรือว่า
ตัวนี้ไงสองตัวแม่งเอ้ยเดินหาหมู
ไปดูน้ายอด ลั่นกันดีกว่าครับ โอ้โหนะครับสองตัวที่สองครับ
เนี่ยสองตัวเล่นทางนี้นี่ หุ่นนี่ยังมอง เออ
ครับดูตัวของน้ายอดครับ
นี่เลือกเลือกคนองศาหัว
นี่ครับเป็นไงครับนี่
วิจับ
วันนี้ผมไม่มีผลงานนะครับเดี๋ยวลง ผลงานน้ายอดนะครับ
นี่นี่แดงของมันนี่สองตัวมันกี่บอกไงนะ
ผมฟอร์แมตการ์ดไปทิ้งไปหลายครั้งแล้ว ขี่รถหาที่ยิงป่า
ต้องจอบบางทีวะ
น้ายอดยิงมาจากต้นไม้นะครับ อยู่บนต้นไม้ นะครับ อ่าแม่นนะครับแม่นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับนะ พอได้นะครับตัว
โอ้มองนี่ปืนไปเลยแล้วมองเสียบ
ดูไม้ครับ
โคตรนะ <laughs> โอ้แต่มันกูมานั่งนี่ที่แรกตัวเมื่อกี้ได้เสียแล้ว
กำลังกำลังจะมาคืนนี่เขาเห็ด
<laughs> โอ้หามเลยว่ะ
เขาเห็ดทางขึ้นอยู่นี่
เนี่ยมันขึ้นเนี่ยกูยิงมาแต่ฝุ่นมาขึ้นเนี่ยตัวบักใหญ่ยิงทั้งหัวมัน
ครับ ไม้ครับนี่ไม่ใช่ไก่นะครับคนนะครับ
<laughs> โอ้เดี๋ยวห่วงสีมานั่งเนี่ยแล้วเมื่อกี้นี่ เอาจนพูนเลย
ใส่ถุงมาใส่นี่
<laughs> โอ้ประตูเหลืององค์หนึ่งแล้วนะที่ออกมาจากป่าบัว แม่มาแต่ผมกูยิงมาเลยแม่แต่เช้า
แล้วผมขี่รถออกไปบ้านก่อนนี่
ไปไปเดี๋ยวตามไป
เอาไปเห็ดของให้เขาก่อน
อืม
ไปห้อง เอาปลาไปใส่ถังไว้ก่อน นี่ก็นี่ก็ขึ้นได้ดีกันด้วยนี่ หัวทอนนี่เป็นตกขึ้นหัวทอ รถเราจอดได้เลย นกเจ้านี่มองนี่ก็ขึ้นได้ ถ้ามาเศร้ามาก แต่ว่าไก่ไปนอนเรื่องนั้น <laughs> แต่เพิ่นให้ไก่นอนเพิ่นให้เขาเฮ็ดไว้ยิงปลา ปลาได้ตังไว้ เฮ้ย ถือไปน้ำก็ได้ ถือไปบ้านบ้านน้ำยิงไปน้ำทาง ออกไปซอย